ครับหลังจากฝนตกนะครับ ผมก็ได้ขึ้นมาเบิ่ง ฝ่ายห้องแล้ว ห้องส่งน้ำนะครับห้องบังคับน้ำที่ไหลลงอ่างเก็บน้ำห้วยทรายของเฮานะครับที่ชาวบ้าน ได้ร่วมกระเด็ดนะครับโอ้นะครับได้ยิน น้ำนะครับไหลแห้งนะครับ ไหลแห้งตอนนี้กำลังที่ไหลนี่คือไหลลงอ่างห้วยทรายนะครับที่ไหลนี่ไหลไหลลงอ่างห้วยทรายนะครับ ปริมาณของน้ำถือว่า หลายนะครับหลายถ้าตก ฮอตชั่วโมงหนึงนะครับถ้าตกฮอตชั่วโมงหนึงมื้อเลยนี่โอ้ยนะครับ น้ำขึ้นเร็วนะครับตามที่ผมได้ขี่ขึ้นมามีฮันโทม อ่าลักสปริงเวย์ขึ้นขึ้นหลายแล้วนะครับตอนนี้โทม ลักสปริงเวย์ขึ้นหลายแล้ว ก็เยอะพ่อแม่พี่น้องเขาได้ เอ่อได้เห็นนะครับที่ชาวบ้านได้พากันขึ้นทำหลายคนก็ว่าขึ้นไม่ลิ้นนะครับขึ้นมาหากินข้าวป่าซื่อ ก็เยอะเห็นผลงานในมือนี้นะครับ หลังจากที่ฝนตกเมื่อกี้หันนะครับเมื่อกี้หันผมก็มีโอกาสได้ขึ้นมาเบิ่งเลยนะครับ มีโอกาสขึ้นมาเบิ่งก็โอ้นะครับน้ำ ตอนนี้ถือว่ายังไหลแห้งอยู่นะครับฝนในเศร้าตะเหิงแล้วครับฝนเศร้าตะเหิงแล้วแต่ว่าน้ำนี่ยัง ยังไหลแห้งนะครับน้ำนี่ยังไหลแห้งตามที่เห็นนะครับ นะครับตามที่เห็นยืนนะครับ น้ำยังไหลแห้งอหลีนะครับไหลแห้งอหลีไหลลงอ่างได้นะครับตัวนี้คือไหลลงอ่างทั้งหมดนะครับ ที่เราได้ อ่าซองเทอร์แล้วนะครับปีนี้ที่ขึ้นมาซ่อมแซม นะครับขึ้นมาซ่อมแซม สองเทอร์แล้ว ตะกี้นี่น้ำคว่ำไปพีเลยนะครับ ช่วงมันมาใหม่ๆมันจะข้ามไปพีจะเห็นว่าทางทางแถวนี้นี่ยังเป็นขี้เยอะนะครับยังเป็นขี้เยอะอยู่แถวนี้นี่ยังเป็นขี้เยอะอยู่นี่แสดงว่าน้ำความนะครับ เธอนะเฮาเราได้มาแปลงเธอนี้นะครับคุยกับคุณลุงประยูนอยู่นะครับคุยกับคุณลุงประยูนอาแก่นำผู้ใช้น้ำแล้วนะครับเห็นว่าว่า ยังไรได้ขึ้นมาเกอีเธอนึงนะครับยังไรได้ขึ้นมาเกอีเธอนึงได้ อ่าเกมีเฮอมัน มีเฮอมันไหล อ่าไหลความนะครับน้ำไหลความไปกับสี่สี่ซื่อนะครับไหลตัวนี้ห้องเริ่มเลิกนะครับ ห้องเริ่มเลิกแล้วก็ตามที่ ที่แรกคุดคุด อ่าบาดเสมเดียวนะครับมะเสมเดียวเล่งเล่งคือน้ำไหลลงมาซื่อ นะครับไหลลงมาซื่อแต่ตอนนี้ ระดับน้ำถือว่า ถือว่าลงลึกนะครับ เกือบเพียงเอวแล้วล่ะนะครับเพียงเอวละต่อไปนี้มันก็กลายเป็นห้วยนะครับต่อไปนี่ก็กลายเป็นห้วยร่องน้ำเหยื่อแบบนี้นะครับถ้าฝนตกมันจะรับลงมาตั้งแต่บริเวณลาดสั้นแถวนี้นะครับถ้าฝนตกมันจะไหลลง ไหลลงห้องนี้นะครับห้องนี้นี่ประมาณ กิโลกว่าๆนะครับที่เทศบาลรวมกันทำ เดี๋ยวผมยังขึ้นเบิ้งนะครับขึ้นไปเบิ้งพักทางเทิงว่า ขึ้นไปเบิ้งพักทางเทิงว่าน้ำมันซ้ำเลยนะครับทางเทิงน้ำมันยังคือละแห้งกว่านี้นะครับทางเทิงคือละแห้งกว่านี้ตัวนี้ตัวที่เราเห็นนี่ก็ถือว่า ปลายสายแล้วนะครับตัวนี้นี่ปลายสายแล้วนะ ปลายสายแล้วเอ็ดน้ำมัน น้ำก็ยังถือว่าแห้งอยู่นะครับตอนนี้น้ำยังถือว่าแห้งได้ตามที่พ่อแม่พี่น้องได้เห็น นะครับตามที่พ่อแม่พี่น้องได้เห็น นะครับ โอ้นะครับถ้า ฝนตกทั้งผู้เนี่ยบ้านเฮาก็คือละ ปริมาณ น้ำในอ่างมันก็คือหลายๆขึ้นหลายนะครับ อันนี้แค่ตกมีพอชั่วโมงนะครับประมาณตามที่ผมเบิ่งประมาณสี่สิบนาทีนะครับสี่สิบห้าสิบนาทีนะครับน้ำขนาดน้ำมันยังส่ำนี้นะครับตามที่เราเห็นนะครับน้ำยัง น้ำยังแห้งขนาดนี้นะนะครับ ถือว่า สุดยอดอยู่นะครับสุดยอดอยู่งวดนี้ แต่ว่าน้ำก็ยังระดับน้ำยังอ่างก็ยังยังน้อยปีนี้นะครับยังมีท่านได้ ขึ้นหลายนะครับแต่ถ้าเป็นแบบถ้ายังไหลแบบนี้อยู่เมื่อ มื้อนี้แล้วก็มื้อเช้ายังไหลอยู่แบบนี้อยู่ก็ น้ำก็ขึ้นละขึ้นหลายกว่านี้อยู่ นะครับน้ำเราขึ้นหลายกว่านี้อยู่เอา ก็คือพ่อแม่เบิ่งพ่อแม่น้องเบิ่งสำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมเราขึ้นไปทั้งพักเทิงนี้นะครับ ขึ้นพักเทิงว่าทางเทิงน้ำมาละซ้ำเลยนะครับ พักนี้ก็พัก สูงขึ้นมาอีกนะครับ พักนี้ประมาณห้าร้อยเมตรแล้วละนะครับห้าร้อยเมตรอีห้าร้อยเมตรก็ถึง ยอด สายสุดนะครับ ที่ชาวบ้านในร่วมกันเน็ต แต่ภาคนี้ก็ภาคกลางๆนะครับภาคกลางนี่ถือว่าน้ำแห้งนะ อันนี้ถือว่าล่อง มันไหลลงจากเขานะครับไหลเร็วตัวนี้ลาดสั้นเนี่ยอย่างน้อยมันก็เลยจะน้ำ ไหลแห้งนะครับตามที่เห็น เสียงนองน้ำนะครับ เสียงนองน้ำยังไหลแห้ง ยังไหลแห้ง โอ้นะครับ อ่างของเฮาก็ แต่ว่าขึ้นขึ้นมีหลายนะครับวันนี้ตามที่เบิ่งในน้ำ เพราะว่าน้ำตามน้ำเก่าอยู่ที่อ่างของเฮามันน้อยนะครับน้ำเก่าของเฮามันน้อย มันก็เลยเอเธอ ถ้า ถ้าฝนตกทั้งผู้ดีแน่นี่ น้ำขึ้นเร็วเลยนะครับน้ำขึ้นเร็ว จะเห็นได้ว่านะครับ สายห้องทั้งเทิงนะครับ มองนี้เป็นที่ลาดสั้นแน่นะครับ ว่าง่ายคือตัดน้ำนะครับ ตัดน้ำนี่เฮ้เฮ้บังคับน้ำตัดน้ำเพื่อไหลไปเนี่ย นครนะครับขุดขี้ดินมองเลอมีขี้ดินกับขี้ดินเซ่อ มองเลอมันขุดได้ก็ขุดนะครับแต่ตอนนี้มันก็เริ่มเป็นร่องลึกตามที่เห็นนะครับตามที่เห็น มันก็เริ่มเป็นร่องเป็นร่อง ร่องห้วยนะครับร่อง ไหลลงอ่างเฮานะครับอ่างห้วยทรายเฮานี่ละ ก็ถือว่ามื้อนี้ฟ้าฝนก็ตกแห้งนะครับตกแห้งแต่ก็ว่ามีมีเหิงไปเลยนะครับมีเหิงไปเลยแต่ว่าแห้งแห้งทั้งคู่นะครับมื้อนี้แห้งทั้งคู่ โอ้ทั้งเตอพวกสายน้ำล่องน้ำ อ่าทั้งตึก อ่าตอนนี้มันจะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจะขึ้นมาเรื่อยๆ อ้าวพักนี้ก็ถือว่าพักกลางๆประมาณที่ผมย่างขึ้นมานี่ก็ประมาณ อ่า หกร้อยหกร้อยประมาณนี้นะครับห้าหกร้อยเมตร